นี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสอง ครับ สำหรับรายใหม่ของประเทศไทยนะครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็ติดเชื้อที่กลับมาจากต่างประเทศ สิบหก มาอยู่ในเรือนจำอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ครับยอดยืนยันสะสมในระลอกนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า หายป่วยวันนี้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม น้อยกว่า รายใหม่นิดหน่อยนะครับแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด คนนะครับ ทำให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ในภาพรวมตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปัจจุบันนะครับหายป่วยไปเพิ่มเติมเป็น สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง เอ่อประธานโทษครับรักษาตัวครับรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง อยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ในโรงพยาบาลสนาม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบแปด วันนี้อาการหนักอยู่